ยังพอได้เสร็จ
ทำกระทงทำกระทง
หนึ่งตัวนะ โอ้แตกเบิด
เอ๊ะ
ใส่แบบมัน
เดี๋ยว
เนี่ย โอเค
อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไม่เป็นก็ดูตาม YouTube เอาเด้อทุกคน
เดี๋ยวนะใจ
ทำง่ายๆนี่ทำกระเป๋า ทำง่ายๆถ้าไม่ขี้เกียจ <laughs> คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
เออต้องโพสต์คลิปนี่แหละ
คน คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย
ต้องต้องโพสต์คำเบ้านี่แหละ
อืม เอาละเสร็จแล้วกระเป๋า โดราเอมอน อ่ะ
สีม่วงนี่เป็นอะไรที่เกลียด
ลองดูดิหันหน้ามาดูสิเสร็จแล้วอ่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยัง ใจเย็นๆไป
<laughs> จุ่มน้ำชุบชุบชุบแล้วก็เอามาติด
ประมาณนี้
ง่ายๆเนี่ย
ง่ายๆนึงได้
เออนี่แหละ
ง่ายคนถ่าย
ง่ายๆ เสร็จแล้ว
ยังแป๊บนึงยัง
ยังบ่ละรออะไรอีก
เปิดอยู่เปิดเปิดแบบอยู่
มือมันล่ะมือกับเท้าล่ะยังไม่ได้เลย
เขียน
อ๋อ
เดี๋ยวใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง
เขียนกระดิ่งมันไง
แล้วก็เอา สีเมจิกเอามา ทำกระเป๋าลายเส้นกระเป๋า
เมจิกพระหลานเอามาซื้อขายให้
นี่ หันหน้ามาทางนี้สิน้องจะได้เห็น เออนี่ไงเสร็จแล้ว
มันลกไปปะเนี่ย ลายเส้นมันลกไปปะเนี่ย เดี๋ยวนะ
เสร็จแล้วกระทง
ทำมือก่อนมือมือ
ยังมือบ่บาดนี้เอาละยังมือ
ครีมเอาครีมมา เอาครีมให้หน่อยหนึ่งอัน
กล้องพี่คือมัวๆวะ
ใช่ ฉันสิว่าถ่ายหน้าน้องขี้เหร่จัง เห็นไหมว่าถ่ายหน้าน้องขี้เหร่จัง เด้อ
เอาไปทำตามได้นะครับเอาปิวแล้วตัดใหม่
โอ้ยปิวละไอ้
เอาไปทำตามได้นะครับทุกคนเปิดดู เปิดดูใน YouTube
นางดาวน้ำหนึ่งขวด
อืมทำมือแล้ว ทำมือโดราเอมอนแล้ว
ยาวไปปะเนี่ย
เอามือสั้นมือยาวไม่ดีนะ <laughs> มือต้องทำมือเท่ากันนะ ห้ามมีมือสั้นมือยาว <laughs>
มียาวหรือสาวได้สาวเอานะ
น้องเอามาติดใกล้ๆกล้องหน่อย
เดี๋ยวสิไอ้ก็
โอเค
แบบ จะร่วง
เสียบเสียบไปด้วยปะ
เสียบ
เพิ่มความแข็งแรง
ใช่
ไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปอีก ต่อเข้าไปเลย นี่
ความแข็งแรง
เสร็จแล้ว นี่โดราเอมอน <laughs> อ่าฮ่าฮ่าน่ารักดี